ขอเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรอายุ ศูนย์ถึงหก ปีจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท บอร์ดประกันสังคมขอเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรอายุ ศูนย์ถึงหก ปีจาก แปดร้อย บาทต่อเดือนเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน โดยจะเริ่มประกาศใช้ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา การประชุมคณะกรรมการประกันสังคมครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ทั้งสามฝ่าย ทั้งนายจ้าง ผู้ประกันตน และหน่วยงานรัฐ ให้ปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร อายุ ศูนย์ถึงหก ปีของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า จากเดิมนะคะ แปดร้อย บาทต่อเดือน เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน กรรมการผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนนะคะ คณะกรรมการประกันสังคมเปิดเผยว่ามติดังกล่าวเตรียมประกาศใช้ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยหลังจากนี้จะเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำเข้าที่ประชุมครม.เพื่อรับทราบ ก่อนจะประกาศขอกฤษฎีกาเพื่อแก้ไขในประกาศกระทรวงแรงงาน โดยจะมีเด็กที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินดังกล่าวประมาณ หนึ่งล้านสองแสนคน เป็นบุตรแรงงานไทยประมาณร้อยละเก้าสิบแปด และบุตรแรงงานข้ามชาติประมาณละสอง สำหรับการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ของประกันสังคมมีการปรับเพิ่มไปเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเดิม หกร้อย บาท เพิ่มเป็น แปดร้อย บาท ซึ่งการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์ครั้งนี้ได้ผ่านการพิจารณาจากหลายภาคส่วน พร้อมกับการศึกษาวิจัย ซึ่งจะไม่กระทบกับเงินกองทุนประกันสังคมอย่างแน่นอน สำหรับการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรครั้งนี้ กรรมการผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนนะคะ คณะกรรมการประกันสังคมเปิดเผยว่า อาจยังไม่สามารถกระตุ้นความต้องการมีบุตรของประชาชนได้อย่างชัดเจน เนื่องจากการศึกษาพบว่าประเทศที่มีสวัสดิการดีก็ยังมีจำนวนการเกิดของเด็กลดลง แต่คาดว่าจะช่วยส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรของแรงงานที่มีคุณภาพเพิ่มยิ่งขึ้น